เด้อมื้อนี้ตำมะฮุ่งมื้อนี้นะ เลิกงานแล้วคึดเยอะสม คิดก็ได้อยู่บางสิบกว่าหน่วยแล้วมาคิดกะ เสิร์ฟไปจังน้อย เสิร์ฟสุรส เสิร์ฟสุรส ลงไปจะมันฟุ้งสุดตา สุรสไปแล้ว ตำก่อน อ่ะ ได้ได้ทีละ วันนี้กะ ซื้ออัน น้ำตาลมะพร้าว หรือว่าน้ำตาลปิ๊บ ไปเฮา น้ำตาลมะพร้าวก็ซื้อ น้ำตาลก็ซื้อน้ำตาลทรายก็ซื้อคือเดียว น้ำตาลทราย น้ำปลา ช้อนครึ่ง นี่อันนี้ส้มเฮามีซื้อส้มมาอัน เฮามีซื้อมะนาวเฮาซื้อน้ำมะขามเป๊ะแทนน้ำส้มเฮา ลงไปเลย นี่ปลาแดงอันนี้ <laughs> น้ำลายไหลละ โอ้ลืมซื้อมะเขือเทศให้ อืม ได้ทีเราซิมมาก่อนบาทนี่ อืม อ่ะกัน ยั่วยั่วแล้วได้บาทนี่ โอ้กระเดื่องเด้ โอ้ย โอ้ หน้าตามันประมาณนี้ครับ <laughs> มามามาบัดนี้ไปกินเห่าปะ